สวัสดีครับ ผมซ่านะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องความแตกต่างของเสียง phonics นะครับ คือตัว V ตัว W แล้วก็ V ตัว V นะครับ ซึ่งคำศัพท์ที่ผมนำมาเนี่ย ก็จะมาจากหนังสือ ด้านหลังนี้เลยก็คือ Jolly Phonics Word Book นะครับ ซึ่งเดี๋ยว ตอนแรกเนี่ย เดี๋ยวเราจะ มาบอกวิธีการออกเสียงกันก่อน ว่ามันเป็นยังไงนะครับ โดยที่ผมจะเริ่มจากตัว W หรือว่าตัว V ก่อนเลยนะครับ ตัว W เนี่ยเวลาการออกเสียงเนี่ยมันจะออกเสียงว่า w นะครับ ซึ่งการออกเสียงเนี่ยเราจะไม่ได้กัดฟันลงมาเลยนะครับ เหมือนอ้าปากพูด w นะครับ ซึ่งแตกต่างจากตัว V นะครับ ซึ่งมันจะต้อง เหมือนเอาฟันเนี่ยกัดลงมานิดนึงทำให้ลมเนี่ยมันออกทางซอกทำให้เสียงเนี่ยมันสั่น นี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่ก็คือการวิธีการออกเสียงแบบขั้นต้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดชำนาญไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆเองนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมา ออกเสียงคำศัพท์ไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากตัว v ก่อนนะครับ ซึ่ง ตัว v เนี่ยก็จะคือตัว w นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะไล่จากซ้ายไปขวา ซ้ายไปขวาอย่างนี้นะครับ จะได้ไม่สับสน แล้วก็พูดไปด้วยกัน โอเคนะครับเริ่มจากตัวแรก v i n win v I N wind or wind ตัวต่อไปนะครับ v I G V A N wigwam V E B web V A G wag V I E will S V I N swim V E L whale V E P T wept V E N T vent V E S T waste V E T wet V I G wig S V E L swell S V A N swam ทันกันไหมครับเนี่ย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปจะเริ่มที่ตัว V ก็คือตัว V นะครับ เดี๋ยวจะไล่จากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเริ่มกันที่คำแรกเลยนะครับ V A N van V I K R vicar V I S I T visit V E T vet V E X vex V E R V E T velvet V E S T vest V I V I D vivid V E N T vent ครับ ต่อไปผมจะยกตัวอย่างประโยคนะครับ ที่มีตัว v แล้วก็ตัว v มานะครับ ซึ่งตัวอย่างประโยคตัวนี้ผมจะนำมาจากหนังสือฝึกอ่านของทาง Jolly Phonics นะครับ ซึ่งชื่อเรื่องก็คือเรื่อง A Punk at Oakwood Zoo นะครับ ซึ่งตัวอย่างที่ผมเอามาก็คือประโยคนี้เลยครับ Will is visiting Oakwood Zoo นะครับ ซึ่งก็จะมีคำว่า will visiting แล้วก็ wood นะครับ ซึ่งถ้าผมจะยกตัวอย่างตัว w ก่อนนะครับ ซึ่งถ้าตัว w ตัวนี้หรือว่าตัว w ของคำว่า will เปลี่ยนเป็นตัว v ของคำของตัว v เนี่ย มันก็จะกลายเป็นคนละเสียงคนละความหมายนะครับ ซึ่งเสียงโฟนิกส์ก็จะผิดตามไปด้วย ซึ่งเสียงโฟนิกส์ของตัว will ก็คือ v i r will ซึ่งถ้าเปลี่ยนเป็นตัว v เนี่ย มันจะผิดก็คือ v i r will นะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นของตัว v นะครับ ก็คือคำว่า visiting นะครับ ซึ่งตัว v ตัวเนี้ย ถ้ามันถูกเปลี่ยนเป็นตัว w เนี่ย มันก็จะผิดเสียงผิดรูปโฟนิกส์ของมันนะครับ ซึ่งตัวโฟนิกส์ตัวเนี้ยก็จะอ่านว่า v i s i t i n visiting ซึ่งถ้ามันเปลี่ยนเป็น w ก็คือ v i s i t I n visiting ซึ่งมันออกเสียงผิดนะครับ ผิดทั้งคำศัพท์แล้วก็รูปโฟนิกส์เลยนะครับ นี่ก็คือความแตกต่างของตัว v และตัว w